เออ
ตัวคุณโลละร้อย
ฮอดเฮือนแล้วฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง
ใช้โลมาคอยสั่ง
หืมมึงสิเอารุ่นไหนแล้วแต่มึง
รุ่นไหนรุ่นไหนโล
เออเลือกเลย
รุ่นโล รุ่นโลรุ่นสองโล
ครับ
ตัวนี้รุ่นสองโล
มารับนี่แหละครับ สองมือแล้วแต่จังเปิดกินเพราะคนกำลังไปยาหมู่บ้านอีหยังล่ะ
หัวแตก
ฮะ เด้อสองมือเด้อจังค่อยพาเออ
เออ
เออตัวนั้นล่ะเออแล้วแต่
ตัวนี้สองโลป่ะ
อืม
เลือก
ตัวนี้โลเท่าไหร่
ร้อยนี่เด็ดตัวนี้ก็สอง อุ้ยมึงก็เอาปลายมันนี่เถอะเว้ย มันกำหนดบ่ได้
นี่สองโล ตัวนี้เบิ่งเด้เขาเขียนไว้นั่น เออเขียนไว้เพิ่นเพิ่นเขียนไว้ให้
มาจังใหญ่ลูกสาวจอยมาเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเบิ้งตัวนั้นนี่จะสองขวดแล้วตัวนี้นี่โลขวดแล้วทั้งสี่
ตัวนั้น โลแปดสิบ
มันโตคือจังยังอยู่ มันปวดออกเอง เรียนบ่จ้ะ
มันหลุดมันหลุดโสนหลุด
เนี่ยมันเกี่ยวขาเกี่ยวแข้งไว้เว้ย
เดี๋ยวเด้อ
ฝ่าวมาเอาเด้อพี่น้องเบิดนี่จากเด้ ว่าหันน่ะเขาเอาแม่นไปแล้วสามหน่วย
เออตัวนั้นห้องอาล่องตัวถุงขาวนั่นเบิ่งเต
ฮัลโหล
มีเหลืองบ่ไปเพิ่นฝากมาให้หน่วยเดียวเลย
เออ
แม่มาเนี่ย
มาหู
ยังล่ะ เลือกเลือกเลือกเอาเลย
ตัวนี้
เข้าให้
โลแปดสิบนะครับ
สมไผ่เนี่ย
ฮะ
เกินหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งมันก็สิประมาณโลเจ็ดโลเก้า
ตรงนี้ขอชีพลังที่ละลูก
นะครับ
ฮะ
นะ
หรือเอาไปนำที่เราแบ่งกันเอา
ไอ้ด่าง
ทุเรียน
เด็ดในเนี่ย
เออ
น้องปาน
เออหิวข้าวอีกบ่ล่ะ หิวข้าวอีกบ่เฮ้ยแม่กินมากะยังอีเด้หิวข้าว
นี่อ่ะ
เฮ้ย ตัวนี้บ่
เออ นี่นี่
สองหน่วย
อืม
โลเก้ากับสองโล
อีหยัง
แค่นี้แหละ
ลูกเก่าก็สองโล
อืม
ต้องเหลือเท่าไหร่นี่บ่พอมื้อแลงยังโอนให้อีก
เออ อีกสองมื้อจะค่อยมากิน
เขากำลังใส่ยาบ่
ใส่ใส่ใส่ไปบ้านแม่
อืม ก็แล้วไปเมื่อวาน
เออ เพิ่นไปเมื่อวานเพิ่นไปเอามาเพิ่นก็เปื่อยไปเลย
ให้สั่งแน่
เฮ้ยอีตุกก็ท้องหลอยอยู่แต่ว่าให้มาเลือกเอาเอง
เหลือเอาเอง
อืมหนีเนี่ย หนึ่งจุดเก้ากับสองโล เป็นสามจุดเก้าสามจุดเก้า คูณ ของอีแต่แต่ห้องโตมันสามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์
เออเพราะว่ามันมัน มันสามโลเก่า
เออมีถุงบ่
ฮะ
ถุง
บ่แล้ว ไปที่มีถุงมีแต่หิวคน
เอาถุงแต่นั้นออกที่ล่ะ
แล้วเขาโอนไปให้ก่อนสามร้อยหกสิบ
เออ เพราะว่ามันรู้แล้วหลอนเบิ่งไง
ไม่ได้ไม่ได้พี่น้อง
อืม
ใกล้เลยได้ใกล้เลยได้น่ะ
แค่ปานนี้เด้อ
แค่นี้ละพี่น้อง
ได้หรือบ่
พบกันคลิปใหม่ครับ
ห้าสองเก้า